สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะ แน่นอนว่าเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้าน วันนี้มีรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมและขายดีมากๆ ใครที่กำลังมองหาห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้พบกับเจ้าตัวนี้ค่ะ TOYOTA FORTUNER 3.0 V Navi ขับ 2 ปี 2015 ค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะมาในเกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้น เป็นรถบ้านค่ะลูกค้า บอกเลยว่าสภาพของเขาสวยกริบมากๆ ที่สำคัญมาในโฉมที่หลายๆ คนเนี่ยเลือกใช้เลย มีความหรูหรานะคะ แล้วก็ความอึดถึกทนของเจ้า Fortuner เนี่ยแน่นอนว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ทราบกันดีอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับโฉมนี้นะคะ มีไม่กี่คันที่บอยรถบ้าน เพราะว่ารถเข้ามากี่คันคุณลูกค้าก็จับจองเป็นเจ้าของออกรถกันไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าด้วยความสวยสดงดงามของเขา แล้วก็สภาพการใช้งานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างน้อยจริง ๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ ดูในคลิปแล้วมีความรู้สึกว่าเห็นส่วนไหนไม่ถนัดก็สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่สาขาเราได้ทุกสาขาเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ดีไซน์ของเขาก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยเป็นรุ่นขายดีนะคะ มีความเรียบหรู ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โคมใสๆเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย บริเวณไฟตัดหมอกของเขานะคะ ก็มีการตกแต่งสีโครเมียมมาให้แล้วสำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดูหรูหราแล้วก็ดูผู้ดีมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อของเขาเนี่ยมีความบึกบึนเลย แม็กของเขาจะเป็นแม็กสีเทาเข้มค่ะ ขนาด 17 นิ้ว ด้วยความที่รถเป็นตัวยกสูงนะคะ ก็จะมีราวบันไดติดมาให้เรียบร้อย มือจับประตูจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดเพจกันรอยเนี่ยมาให้เรียบร้อยแล้ว เพจนี่คืออยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว แล้วก็เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถด้วย บริเวณประตูนะคะ ติดกันสาดมาให้ทั้ง 4 บานเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีราวหลังคามาให้แล้ว ถ้าใครขนของไม่พอนะคะ ก็สามารถไปติดแหลกเพิ่มได้เลยค่ะ มาต่อด้านหลังกันนะคะ เริ่มจากด้านบนเลยมีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ค่ะ มือจับเปิดประตูหลังนะคะ ก็ติดโครเมียมพร้อมกับปั๊มชื่อรุ่น Fortuner มาให้เลย แล้วก็กรอบไฟด้านหลังเนี่ยคือใส่ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ด้านหลังมีฟังก์ชันให้เราก็คือมีกล้องมองหลังให้ เดี๋ยวแก้วไปใช้งานให้ดูด้านในรถนะคะ เพจชื่อรุ่นต่างๆนะคะ 3.0 เครื่อง D4D บริเวณนี้นะคะ แล้วก็มี VN Turbo มาให้ด้วย ตรงนี้ก็ติดมาให้ครบเลย ส่วนฝั่งด้านนู้นนะคะ จะเป็นชื่อรุ่นย่อยตัว V แล้วก็มี VSC มานั่นเองค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบกันอยู่แล้วว่า วิธีการพับเบาะแถวที่ 3 ของเขาเนี่ยจะพับเก็บด้านข้างแบบนี้ค่ะ สามารถพับขึ้นไปนะคะ แล้วก็นำลงมาใช้งานได้ปกติเลย ไม่มีชิ้นส่วนไหนชำรุดนะคะ หรือว่าแตกหักใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ มองเข้ามาด้านในถ้าทุกคนเห็นตอนนี้อยู่นะคะ ก็คือแก้วเนี่ยพับเบาะแถวที่ 2 ไว้ให้ดูครึ่งหนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะพับได้ทั้ง 2 ตัวเบาะเลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนของนั่นเองเผื่อใครที่ดูเจ้าตัวนี้เนี่ยไว้เป็นรถครอบครัว support นะคะ นั่งได้ถึง 7 ที่นั่ง หรือว่าใครจะโดยสารกันแค่ 2 คนนะคะ ด้านหลังก็สามารถที่จะขนของค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล่องพัสดุนะคะ ประกอบอาชีพนะคะ support อาชีพต่างๆ ส่วนนี้ก็สามารถที่จะ support ได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีแผ่นพลาสติกบริเวณนี้ติดมาให้นะคะ ตรงรุ่น Fortuner เลย แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวมีแอร์ราวมาให้ 3 ตอนด้วยนะคะ มองเข้าไปด้านหลังก็จะเห็นเลย เพดานด้านบนนี่ก็คือสะอาดสวยงามมากๆค่ะ และแน่นอนด้านหลังนะคะ สวยกริบเลยน็อตไม่มีขยับนะคะ รถคันนี้แก้วรับประกันเลย ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาอย่างแน่นอน ถ้าคุณลูกค้าสนใจเจ้าคันนี้นะคะ สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างหรือว่า ID Line ไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวทางแอดมินของเรานะคะ จะติดต่อไปทันทีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารกันเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูในบริเวณหน้าคอนโซลเลยค่ะสำหรับคอนโซลด้านหน้าของแก้วนะคะ ก็จะมาในสีดำ piano black เลย แล้วเขาก็มีการตัดนะคะ ลายไม้ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้มาด้วยนะคะ ต้องดูใกล้ๆถึงจะเห็นลายบอกเลยว่าสวยงามมาก มีความเรียบหรูดูดีนะคะ แทรกเข้ามาด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเรากันต่อเลยค่ะ เลขไมล์ที่แก้วบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้น อย่างที่ทุกคนเห็นพร้อม ๆ กับแก้วตอนนี้เลยค่ะ เลขไมล์ตามนี้เลยค่ะ ทุกคนบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมาก แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยนะคะ สามารถที่จะสบายใจได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ เพราะว่าการใช้งานมาน้อยเท่านี้แล้วแล้วดูสภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีชิ้นส่วนไหนแตกหัก แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับชื้นค่ะ ผ่านการใช้งานมาน้อย เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ในตัวของพวงมาลัยนะคะเขาก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังอย่างดี สภาพเนี่ยสวยกริบเลยค่ะ แล้วก็มีmultifunction มาให้ด้วย สามารถควบคุมหน้าจอเครื่องเสียงของเราได้นะคะ แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยอีกด้วยค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยมีก้าน cruise control มาให้เราด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ค่ะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของจอของเราเนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัส touch screen ค่ะ ซึ่งหน้าจอบริเวณนี้นะคะ สามารถสัมผัส touch screen ใช้งานได้ปกติ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มเมนูต่างๆ มาให้เรานะคะ กดใช้ได้ และในเจ้าคันนี้นะคะเขามีแผนที่นำทางมาให้ด้วยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะคะ แก้วเข้าโปรแกรมนะคะ เข้าแอปไว้ให้ทุกคนดูอยู่ ในส่วนนี้นะคะสามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ รองรับในส่วนของ DVD แล้วก็ระบบเสียง Dolby ด้วย เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ เชื่อมต่อ AUX ได้ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะแอร์คันนี้เป็นแบบดิจิตอลเลย สามารถกด auto ได้ค่ะ ชุดควบคุมของเขานะคะ อยู่ในสภาพดีค่ะ ในส่วนหน้าเกียร์เจ้าคันนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เรา 2 ช่องนะคะ พร้อมกับที่ใส่ของเล็กน้อย แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่มเปิดปิด traction control นะคะ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น USB หรือว่า power outlet ค่ะ บริเวณคอนโซลกลางนะคะ อยู่ในสภาพสวยงามค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบขั้นบันได ด้านหลังนะคะ มีที่วางแขนนะคะ พร้อมกับช่องใส่ของมาให้สภาพดีมากๆค่ะ แล้วก็ในตัวเบาะเจ้าคันนี้นะคะ ทั้งคันเลยจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ สภาพดีมากๆ เบาะผู้ขับขี่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติ ระบบไฟฟ้าเจ้าคันนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยค่ะ สภาพสวยงามของเบาะบอกเลยว่าไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดแน่นอนทั้งคัน คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูด้วยตัวเองได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยเจ้าคันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ค่ะ ระบบเบรก ABS นะคะ Traction Control มีมาให้แล้วเขาก็มีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยค่ะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะนี่เลย ภาพก็จะแสดงบริเวณหน้าจอของเราเลย ในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติ ระบบตรงนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ และอย่างที่แก้วบอกในทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูในทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้ได้เลย ในส่วนห้องเครื่องก็เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องเดิมเลย แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ แล้วก็คานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะน็อตฝากระโปรงต่างๆเนี่ยไม่เคยขยับเลยรถบ้านแท้สวยกริบมากๆ ถ้าลูกค้าดูในกล้องไม่ถนัดอยากได้รูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าจะมาดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาเลย สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของเราได้ก่อนเลย เดี๋ยวแก้วจะขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้านะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีกับ Toyota Fortuner เครื่อง 3.0 V ขับ 2 นะคะ มีเนวิมาให้ด้วยปี 2015 เกียร์ออโต้ค่ะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 49,000 กว่ากิโลเท่านั้นบอกเลยว่าใช้งานน้อย รถบ้านแท้สภาพสวยกริบมากๆ ถ้าใครสนใจโฉมนี้นะคะ และชอบสีบรอนซ์เงินแบบนี้ก็อยากให้เข้ามาดูเจ้าคันนี้ก่อน บอกเลยว่าลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าจากราคาออกห้างไปครึ่งหนึ่งแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากรีวิวนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ